1 2 3 4 5กับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับ อยู่ที่กัปปิยภูมิโรงครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ แม่ขาวแม่ชีกำลังจะเตรียมภัตตาหารไว้ถวายคณะสงฆ์นะครับนี่ แผนกของหวานนะครับ กล้วยไข่นะครับ สงสัยจะเป็นไข่ไก่แจ้นะครับนี่
อันนั้นกล้วยนึ่งนะคะกล้วยนึ่ง
อันนี้กล้วยนึ่งนะครับนี่ ทำไมนึ่งให้มันเป็นสีนี้ล่ะเนี่ย
มันก็เป็นสีนี้แหละ
อันก็เป็นสีนี้แหละที อันนี้กล้วยไข่นะครับมันมีไข่หลายแบบนะครับ
ไข่ปลาไข่ไก่ปลาไข่ไก่บ้าน
ไข่ไก่ป่าก็มีนะครับไข่ไก่บ้านก็มีไข่เป็ดก็มีเนาะ เด้อนะครับเป็นช่วงเตรียมภัตตาหารไว้ถวาย คณะสงฆ์นะครับที่จริงก็เตรียมมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าช่วง เช้านะครับค่อยจะได้ปรุงนะครับถวายนะครับ แผนกภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
คุณยายกลับบ้านค่ะพระอาจารย์
ฮะ
แม่ดอนกลับบ้านค่ะ
แม่ดอนกลับบ้านเตรียม
ค่ะ
เด้อนะครับเพิ่นไปเยี่ยมบ้านซื่อนี่บ่
เพิ่นว่าไปเยี่ยมบ้านขึ้นฮอดบ้านขึ้นฮอดหลานค่ะหลานมาหับ
ขึ้นฮอดบ้านบ่ ห่วย มันสิคือกันเด้อเนาะขึ้นฮอดหลานนี่เนาะ
เมื่อหลานชายเพิ่นเปิดเทอมค่ะ
โอ้
เรียนมหาลัย
นี่นะครับแผนกภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานะครับคัดสรรฝีมือเอกมาเลยนะครับมาเตรียมภัตตาหารนะครับ
น้องใหม่มาช่วยค่ะ
น้องใหม่มาช่วยนะครับ พอดีแล้วอยู่ประจำเนาะ
ที่บ่ให้กลับอยู่ค่ะ
สิไม่กลับติ มีกำหนดกลับอยู่บ่นี่
วันที่20เพิ่นมา
วันที่20ก็เอาบ่กี่มื้อนี่เด้นี่ นะครับมีเวลาน้อยนะครับ ขอให้ได้มาอีกเด้อ
บ่สิบ่ให้เมื่อค่ะ
นะครับ สิบ่ให้เมื่อติโอ้ยแต่ละคนเนาะก็มีภาระ แต่ละคนนะครับก็มีภาระธุระที่แตกต่างครูบาอาจารย์ด้วยกันละเพิ่นก็มาเป็น บางช่วงบางช่วงละคนจักมาใหม่ถ้ามีโอกาส เด้อนะครับแต่ละคนนะครับก็มีภาระธุระต่างๆนะครับ มีแต่คนมาถ่ายรูปเท่านั้นนะครับที่ไม่ค่อยมีภาระนะครับ อยากไปตรงไหนก็ไปนะครับ <laughs> อยากไปถ่ายรูปตรงไหนก็ไปนะครับ สิเฮ็ดหยังละมื้อนี้
มื้อนี้ผัด ผักค่ะ
ผัดผักนะครับ
ผัดคะน้า
คะน้านะครับนี่
ปลากระป๋อง
คะน้าปลากระป๋อง นะครับคะน้าปลากระป๋องนะครับแต่ว่าปลากระป๋องยังไม่มานะครับคะน้ามาก่อนนะครับ ใส่ละปลากระป๋อง
ค่ะเรียกแซวอยู่ดีค่ะ
เอ้า ซ้ายตัวมันโอ้นี่ ปลากระป๋องอยู่นี่นะครับกำลังดิ้นตับๆอยู่นี่นะครับนี่ รอจะออกจากกระป๋องนะครับ เด้อ ถวายพระทหารเศร้านี่เป็นบ่นี่
แม่นค่ะ
นะครับไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับนี่ สัญญาณระฆังดังแล้วนะครับครูบาอาจารย์กำลังจะเตรียมออกบิณฑบาตนะครับทางครัว ก็กำลังเตรียมภัตตาหารนะครับญาติโยมจะถวายได้ประมาณ 30-40% นะครับนอกนั้นก็มีแต่ข้าวเหนียวล้วนๆนะครับ ส่วนกับข้าวก็เกิดจากโรงครัวนี้นะครับนี่ เด้อนี่ปลากระป๋องนะครับนี่ <laughs> นะครับไม่ดิ้นเลยนะครับ อันนี้เป็นภัตตาหารผู้เฒ่าผู้แก่บ่นี่เนาะ ผัดผักลวก ลวกน้ำร้อนแล้วก็มาใส่น้ำเย็นเตี้ย นะครับน็อกก่อนนะครับนี่น็อกให้อยู่ก่อนนะครับ โอ้ย นะครับเป็นแบบนี้นะครับอยู่ด้วยกันมากๆนะครับญาติโยม ถวายจตุปัจจัยมานะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็มอบ พระอาจารย์เสถียรนะครับนี่ เจ้าหน้าที่โรงครัวนะครับ เด้อกับพระอาจารย์พระครูบดีการนุเพียรนะครับไปทำหน้าที่ซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับจากนั้นก็ให้แม่ค้าแม่ชีปรุงนี่นะครับดูเตานะครับ1เตา2เตา3เตา4เตา5เตา6เตานะครับ มื้อนี้สิเฮ็ดหยังล่ะมื้อนี้
ตำ
โอ้อันนี้แอปเปิ้ลหรือหยังล่ะนี่
แอปเปิลสาลีค่ะ
อันสิตำใส่บักหุ่งบ่นี่
บ่ค่ะของพระอาจารย์
บอกว่ามันสิตำใส่บัก <laughs> โอ้ย
โอ้ยแต่บ่มีก็ยังบ่ตำอยู่
แต่จะบ่มีบ่ตำเตียง ไม่ใช่สิ่งที่จะตำนะครับอันนี้สิ่งที่เคี้ยววะ
แม่นค่ะ ตำก็แซ่บเด้ค่ะ
เด้อนะครับตำกระเสียบเต็ม
ตำแอปเปิลก็แซ่บนะคะ
โอ้ยยังไม่เคยฉันนะครับ เคย
เมื่อ
<laughs> ยังไม่เคยฉันตำนะครับ
นั้นตำเมื่อนั้นตำทุเรียนพระอาจารย์อู้แต่เสียดาย
โอ้ยสิเป็นหยัง
บ่แม่นค่ะพระเพิ่นบ่ฮู้
ก็บ่
สรุปแล้วว่าขน้อยถามว่าเป็นจังได๋เนาะขน้อยขออนุญาตแหน่โถอันตำทุเรียนมันคือตำบักหุ่งบ่เอาตำทุเรียนบ่ว่ามันตำหน่อไม้ว่าซั่น
โอ
พอ้แต่บ่ตาย
เสียดายนะครับคนที่รู้ก็ไม่มาฉันนะครับ คนที่ฉันก็ไม่รู้นะครับก็เลยไม่รู้จักว่าอร่อยนะครับ เด้อตำทุเรียนนะครับนานๆจะมีครั้งนะครับ บนก็จะมีที่เดียวนี่บ่เนาะเนาะ
มีเทื่อเดียวนี่ค่ะทุเรียนอ่อน
ทุเรียนอ่อนเนาะ นะครับพิเศษเด้อแม่ชีวัดบ้านกบริตำได้ทุกอย่างนะครับ ทั้งทุหลอกทุเรียนนะครับ เด้อกำลังเตรียม จัดกับข้าวนะครับ ครูบาอาจารย์กำลังออกไปบิณฑบาตนะไม่รู้จะทันท่านหรือเปล่านะครับมัวแต่1 2 3 4 5อยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ